ยินดีกับเจ้าภาพนะฮะ
ยินดีเช่นกันค่ะ
ครับผม
ความปิติยินดีในเพื่อนของเราในต่างยุ้งหรือต่างหมู่บ้าน ยิ่งทราบข่าวว่าเพื่อนเรานั้นได้บวชลูกแก้วหรือสามเณร ดังนั้นครั้งหนึ่งเราจะต้องไปร้องจายโคตันให้กับเพื่อนต่างยุ้งของเราให้ได้
ชอบไหม
ชอบ
ชอบ แล้วทำไมไม่ดึงเขามาเต้นกับพวกบรรดาน้าๆเขาล่ะเนี่ยอย่างเงี้ย
เด็กๆเขาไม่ค่อยออกงานไม่ค่อยชอบเต้น
อ๋อ อ๋อเด็กๆไม่ค่อยออกงาน
จ้ะ
แล้วมาเต้นอย่างเงี้ยขอโทษนะสามีสนับสนุนไหมครับ
สนับสนุนค่ะ
สนับสนุน
จ้ะ
เหรอเขาชอบไหม
ชอบ
แล้ววันนี้สามีมาไหมครับ
มาจ้ะ
อยู่ไหนครับพี่
อยู่ข้างๆนี่แหละ
คนนี้นะครับอ๋อยินดีด้วยครับที่ยินดีที่รู้จักนะครับ
เอาที่สบายใจ ที่สบายใจเต้น ก็ชอบด้วยประเพณีของเรา
เหรอ
เต้นมันหนุกหนานมาก็ต้อนรับทุกคนนะ
ครับ
มันสนุกสนานกัน
กลุ่มที่เขาเป็นนักซอนักจายมีไหมครับ
มีครับ
มีก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่ง
มี อีกกลุ่มหนึ่ง
ตรงนั้นเขา รวมตัวกันยังไงครับ
คือจะแยกเป็นส่วนๆ
แยกเป็นส่วนๆแยกเป็นส่วนๆตรงนี้ก็คือคนละหน้าที่กันแต่ถ้ามีงานใหญ่งานอะไรก็จะดึงเข้าหากัน
ใช่แยกเป็นส่วนๆใช่ คือมารวมกันมันก็กันได้
อ๋อ
สามัคคีกันมีแล้วคือต้องมาร่วมใจร่วมการกันคือทุกอย่างอยากร้องอะไรก็มาได้อันตามนุนให้
ฮะ อย่าหนีเพราะยังไงคุณก็เป็นกอนมาร์ก
อย่าหนีใช่ ใช่ยังไงก็เป็นคนมักยังไงก็หนีไม่ได้คนมักอ่ะ
อ่าฮะ ใช่
ต้องมาร่วมมือกันจับมือกัน
ใช่
ขอให้มีอะไรก็ขอแสดงออก
ใช่ วันนี้เห็นที่เรามาตั้งแต่ต้นยันจบเนี่ยมีความสุขไหมครับ
มีครับ
ได้เห็นอะไรบ้างครับ
ถ้าเห็นมาจากออกของขวางปุ๊บรถติดเลยก็จะมาถึงใช่ใช่
อ๋อ อัน นั้นปล่อยไว้ก่อนลืมมันพอเข้ามาถึงงานเห็นปลังหมู่บ้านอื่นรู้สึกยังไงบ้าง
ใช่ ถึงกันปุ๊บ คือลืมความทุกข์คือลืมเลยตอนนี้มีความสุขอย่างเดียว
ตื่นเต้น
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นกับขวดเหล้าหรือเสียงเพลง
เสียงเพลงครับ
อ๋อนึกว่าขวดเหล้า
คนเล่าไม่ใช่ครับ
อ๋อไม่ใช่นะครับ
เสียงเพลงเสียงเพลง
แล้วพอภรรยาคุณเต้นเสร็จแล้วตรงนี้ หมดหน้าที่เราหรือยังครับ
คืออยากให้เต้นต่อ
อยากให้เต้นต่ออีก
ใช่อยากเต้นต่อข้างหน้ายังมีต่อ
ยังมีต่อใช่ไหม
ใช่ข้างหน้ามีเต้นต่อได้
จะไปไหนครับ
ข้างหน้ามีเต้นต่อครับ
เต้นตีกลองใช่ไหมฮะเขาเรียกอะไรครับ
เต้นตีกลองใช่ ครึ้งครึ้ง
ครึ่งนะฮะเดี๋ยวเราไปกันเลยนะครับ
ไปกันเลยครับ
โอเค
ไป เร็วไปครึ่งต่อไปเร็ว
มาอย่างร้องเต้นโฮมกับเจ๊ พ่อแม่โดนทิ้ง
คลิปนี้เราอยู่กับทีมนักเต้นของบ้านกอนม๊ากตอนจบนะครับ พอนักร้องอาวุโสได้ออกไปที่ทำหน้าที่ลอดคอตัน จึงได้เชิญทีมนักเต้นคนรุ่นใหม่ๆเพื่อให้มาใจขอมือหรือตุกซูนั่นเองตามธรรมเนียมหากเจ้าภาพได้เรียนเชิญศิลปินมาในงานบวชหรืองานมงคลต่างๆย่อมมีการมอบสินน้ำใจเป็นเรื่องธรรมดาเช่นคุณกรและคุณเงินเป็นต้น
อีกรอบหนึ่งรอบหนึ่งรอบหนึ่งระหว่างเรารอเพื่อที่จะไปซอเขาต่อนะฮะ
มันแน่นอกก็ยกออกให้แบกเอาไว้นานไปเดี๋ยวใจถลอกมันแน่นอกต้องยกออกเรื่องใหญ่อย่างเงี้ยมันยังไงก็ยิ่งกระชอก ใจ
พอเราเสร็จภารกิจแถววัดศาลาแดง เราก็ได้เดินทางมายังวัดเวฬุวัน ครั้งหนึ่งคุณก้นแก้วและคุณฟ้า ได้ให้คำมั่นสัญญากันว่าหากใครได้บวชลูกแก้วก่อน ก็จะเชิญอีกฝ่ายหนึ่งมาร้องจายโคตันให้ได้
ตอนนี้เราอยู่ในโต๊ะกับข้าวในงานที่วัดเวฬุวันนะฮะก็จะมีกัน4เจ้าด้วยกันเป็นไงครับกับข้าววันนี้ครับ เป็นไงกับข้าววันนี้ ชอบอาหารมื้อไหนเป็นพิเศษครับเมนูไหนเป็นพิเศษ ลาบสุกเนาะ ยำขาไก่ อ๋อชอบกินตีนอ๋อชอบกินตีนอ๋อชอบกินตีนไก่
ความหน้าตาดีมาจากการชอบกินตีนไก่นี่เอง
ขออนุญาตนะครับผมมาเก็บบรรยากาศของศิลปินบ้านก่อนมักนะครับว่าเขาดำเนินชีวิตการมาร่วมบุญแต่ละต่างยุ้งยังไงนะฮะหรือกลุ่มหมู่บ้านอื่นยังไงนะครับครับ
ใจวันเอ่ยจริงจริงตัน ครึ่งพร้อมสถานีใจกว้างลาลา จริงจริงตันพร้อมเซ โอ้คือมันสร้างอ่อนง่ายพอใจย้อนย้อน ลูกแก้วเธอสองได้ หมดกินผาติดแก้วน้องรา
ณตอนนี้ทางทีมงานบ้านก่อนมาร์คได้มีการใจคอตันนะฮะ เป็นศิลปะของบ้านเขาเองนะน้ำเสียงก็เป็นเสียงใหม่ๆนะฮะเขาก็เพิ่งฝึกร้องได้ไม่ถึง 2-3 เดือนนะตั้งแต่ปีใหม่ก็อย่างที่เห็นนะก็จะมีผู้เฒ่าผู้แก่เนาะที่เขามีโอกาสได้ฟังเขาก็บอกว่ามนหรือว่าความหมายก็คือมันเพราะเสียงแบบน่าฟังประมาณนี้นะครับ ใช่ใจคอตานเสร็จแล้วแล้วก็ซอนะครับจากซอต่อเลยนะทางศิลปินของเขาก็จะหาเพลงนะฮะหา ขอเสียงตบมือหน่อยครับ
คลิปนี้ผมได้สร้างสตอรี่ดีๆ ไม่ว่าจะเป็นบ้านก่อนก๊าง ก่อนม๊าก หรือก่อนพลีก็ดี ในรูปแบบนักเต้นชาวบ้านกอนม๊าก ขอขอบคุณศิลปินทั้ง 7 ท่านด้วยกันครับ วันนี้หากมีสิ่งใดสิ่งหนึ่งผิดพลาดประการใด กราบประทานอภัยด้วยครับ คลิปหน้าไปติดตามในการมอบปืนใหญ่ให้กับวัดพะเนียงแตกนะครับ จะฮาแค่ไหน จะสนุกแค่ไหน อย่าลืมติดตามรับชมกันครับ สวัสดีครับ อุดยอก อุดสำราญ